โอเคครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ฮ่านี่นะฮะ นี่ก็เป็นที่ Enchant มาพบกับรายการ My Gamer Review ที วี Relation นะครับ นี่ก็ Warp Zone ต่อจากเมื่อกี้ก็นี่ Enchant ที่นี่ที่นี่ Enchant แล้วก็ที่ Warp Zone <coughs> เฮ้ยเป็นหวัด โอเค ต่อไป นี่นะที่แรกของจุดแรกของ เอ็น พี ซี ต่อไป ในใจปืดปืดเด้ นี่ที่แจกของผมไม่กดนะ นี่นี่ นี่อันนี้เป็นที่อะไรเนี่ยครับ ไม่รู้นะครับ อันนี้แอดยังไม่ได้ทำ โอเค งั้นมาจบคลิปกันเลย อาจจะคลิปนี้อาจจะสั้นไปนะคะ เพราะไม่ได้ทะเลถลายที่ไหน เออ หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วงั้นมาจบคลิปกันหน้านี้ก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วเข้าเซิร์ฟอีกนิดนึงก็ได้นะ มันรีเซิร์ฟบ่อยนะพวกนี้ อะไรของเขาไม่รู้นะครับ โอเค ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ อาจจะไม่ถูกใจที่ผมอัดน้อย โอเค ก็ผมไม่ชอบอัดยาว ผมอัดน้อยเนี่ยแหละดีที่สุดแล้ว บายครับ ขอให้ กดไลค์เยอะๆนะครับ